สวัสดีค่ะ ภัยใกล้ตัวสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงอย่างเราด้วยแล้วเนี่ย ไม่เว้นแม้แต่สถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัย สถานที่ที่เราใช้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างสะพานลอยนี่แหละค่ะ อย่างเรื่องราววันนี้ของคุณโยสิตาสุริฝ่ายที่เกิดขึ้นค่ะ
ช่วง 10 โมงเช้านะคะของวันไปทำงานปกติค่ะก่อนเข้างานก็แวะทำผมที่ร้านเสริมสวยหน้าปากซอยค่ะ ช่วงระหว่างที่ทำผมก็มองออกมาข้างนอกร้านจะเจอผู้ชาย2คนนั่งมอไซค์อยู่จอดอยู่หน้าร้านนะคะเราก็ไม่ได้เอะใจคิดว่าเขาคือผู้ร้ายที่กำลังรอเหยื่อเดินผ่านอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มีท่าทางพิรุธอะไรเลยหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ปิดหน้าปิดตาแบบนี้ค่ะก็ สักพักนึงไดผมเสร็จก็เปิดประตูร้านออกมา เขาก็ทำเหมือนจะขับรถมอเตอร์ไซค์ตามเราพอเราจะขึ้นสะพานลอยเขาก็ขับรถช้าๆตามมาหนึ่งใน2คนนั้นก็คนนึงนั่งรออยู่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อรอที่สตาร์ทไปค่ะแล้วอีกคนนึงก็เหมือนจะวิ่งตามเราขึ้นสะพานลอยพอเราเดินขึ้นสะพานลอยได้ประมาณ 5-6 ขั้นบันไดค่ะแล้วก็เอะใจหันหน้ากลับมามองเขาแล้วทีนี้ก็สบตากับผู้ชายคนนี้ก็เลยคิดแล้วแหละว่าเขาคงเป็นผู้ร้ายเพราะว่าสายตาเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้เป็นมิตรกับเราแบบนี้ค่ะสักพักหนึ่งเราก็เลยรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดพอวิ่งไปถึงประมาณกลางสะพานลอยค่ะเขาก็วิ่งตามแล้วก็ดึงกระเป๋าเรากลับไปแต่เราไม่ยอมปล่อยกระเป๋าก็เลยหันหน้ากลับไปดึงกระเป๋ากลับคืนค่ะช่วงที่ระหว่างที่เขาดึงกระเป๋าเรานั้นเราก็ เหมือนจุดประสงค์เขาก็คืออยู่ที่กระเป๋าเราช่วงเราหันกลับไปดึงกระเป๋าคืนเขาก็เลยมองเห็นสร้อยที่คอเราค่ะ ช่วงนั้นเหมือนเขาเปลี่ยนจุดมุ่งหมายแล้วจากที่จะเอากระเป๋าเปลี่ยนมาเป็นสร้อยแทนค่ะเขาก็พยายามที่จะดึงสร้อยที่คอเราแต่เราก็รู้ว่าเขามีจุดมุ่งหมายมาที่คอแล้วเราก็เลยเหมือนเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อที่จะไม่ยอมให้เขาดึง เขาก็เลยตบหน้าไปทีนึงช่วงที่เขาลังเลอยู่เราก็ตั้งสติแล้วก็ผลักตัวเขาออกไปแล้วก็รีบดึงกระเป๋าวิ่งลงอีกทางนึงค่ะเขาก็ตัดสินใจวิ่งตามเราต่อแต่ว่าเขาวิ่งไม่ทันเราค่ะเพราะว่าข้างล่างพอวิ่งลงไปข้างล่างจะมีเป็นอู่ซ่อมรถเป็นร้านกาแฟเราก็เลยเหมือนรีบวิ่งเข้าไปหาผู้คนแถวนั้นให้ช่วยค่ะ
โชคดีนะคะที่คุณโยสิตาใช้สติที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงรอดพ้นภัยมาได้ วันนี้รู้เลี่ยงไม่เสี่ยงภัย จึงจะมานำเสนอวิธีการขึ้นสะพานลอยอย่างปลอดภัยกับกูรูของเราค่ะ ครูตุ่นพันเอกหญิงกนกวรรณศรีชัยยะค่ะ
ข้อควรปฏิบัติในการขึ้นสะพานลอยนะคะ 1. ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ ไม่กดแป้นพิมพ์ ไม่ฟังเพลงจากหูฟัง ก็คือเราเลิกพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เพราะจะทำให้เราขาดความระมัดระวัง และยังเป็นการยั่วยุคนร้ายอีกด้วย ข้อ 2 การแต่งกายสำหรับสุภาพสตรีนะคะ เราควรจะแต่งกายให้มิดชิด ไม่ล่อแหลม ปกปิดทรัพย์สินของมีค่าอย่างเช่นสร้อยคอสร้อยข้อมือ หรือกระเป๋าเงิน ข้อ 3 นะคะ การสังเกต ก่อนขึ้นสะพานลอยทุกครั้ง เราควรจะมองทางหนีทีไล่ เช่น สถานที่ที่มีคนอยู่หมู่มาก ที่ที่มีแสงสว่าง หรือว่าป้อมตำรวจบริเวณนั้นเป็นต้นค่ะ ข้อ 4 ถ้าเจอคนที่มีพิรุธเราควรจะหยุดรอก่อน แล้วค่อยขึ้นไปพร้อมกับคนอื่น และถ้าหากว่าคุณต้องตกไปอยู่ในเหตุการณ์อย่างคุณโยสิตาสุริฝ่าย คุณก็ควรจะปฏิบัติดังต่อไปนี้ ข้อ 1 หากคนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์สิน เราควรจะคำนึงถึงชีวิตและร่างกายของเราก่อน ควบคุมสติให้ดี หาทางเจรจาต่อรองเพื่อถ่วงเวลา รอจนกว่าคนจะขึ้นมาจะได้ขอความช่วยเหลือ ทางที่ดีนะคะ เราอาจจะยอมเสียทรัพย์สินไป ดีกว่าร่างกายเราบาดเจ็บนะคะ พอคนร้ายเผลอก็ให้วิ่งหนีไปตามทิศทางซึ่งเราเตรียมเอาไว้แล้ว
เพียงง่ายๆเท่านี้แหละค่ะ ก็ทำให้ผู้หญิงอย่างเราๆสามารถขึ้นสะพานลอยได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ และจงจำไว้ขึ้นใจเลยนะคะว่า รู้แล้วเลี่ยงรับรองว่าไม่เสี่ยงภัยอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว สัปดาห์หน้ามิกกี้และครูตุ่นจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากกัน ต้องติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ